อันนี้ก็ ลูกมานอนนี่นะโยมนะ ก็ไม่ใช่ยุงนิดๆหน่อยๆอยู่ วันครับ โอ้ยทำไมยุงเยอะจังเลยลูก ตอนเช้าๆนะมาหาท่านประธานจ๋อนะโยมนะ รู้สึกว่า จะมี ยุงเยอะพอสมควรอยู่ ยุงกัดลูกนะโยมนะ รู้สึกว่ายุงเยอะ นะกัดลูก จ๋อ ยุงหลายจังลูก เดี๋ยวข้างหน้าได้ต้องเอา อะไรมาไล่ให้ ไม่งั้นลูกนอนไม่ได้ หนูไม่นอนบนต้นไม้นะลูก นอนตรงนี้ยุงก็กัดลูก ทำปากโจ๋ๆดู มันเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่นี่นะโยมนะ ถ้าไม่ยุงไหมเนี่ย ยุงมี เยอะอยู่นะโยมนะ ยุงมีเยอะอยู่ อืมไปตรงจอก็อาจจะมีแต่ไม่ก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็ถือว่ามีอ่ะโยม นะลูกเรา ยุงกัดไหมลูกยุงกัดเหรอ โอ้ย อ่า ลูกเอ้ย ยุงกัดลูก ยุงกัดลูกโยม คนอ่ะ ยุงบินนะโยมนะ โยมจะเห็นยุงบิน งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องซื้อ น่าจะเป็นพวกการบูนเนาะ เดี๋ยววันนี้ซื้อการบูนนะคุณโยมเนาะมาวางไว้ เนี่ยที่ตรงนี้แล้วที่บ้านจ๋อนะโยมนะเวลาถ้าจ๋อนอนจะได้ยุงไม่กัดคุณโยม สงสารจังเลย มานอนกอด กิ่งไม้คุณโยม อ้วนเอ้ย ยุงเยอะนะลูกนอน มิยม เราจะเห็นว่ายุงบินอยู่ มากัด ลูกชาย แล้วมานอนอย่างเงี้ยมานอนกอด เอาแขนกอดที่ ขอนไม้อยู่ ตอนนี้เวลาตีห้าคุณโยมนะก็แวบมาดูลูกหน่อย เราจะได้มีวิธีแก้ว่าลูกนอนเป็นยังไงบ้างนอนที่ไหนแล้วก็ยุงกัดไหม นี่บ่งบอกว่ายุงรบกวนการนอนของลูกคุณโยม เราจึงไม่แปลกเลยว่าทำไมช่วงกลางวันน่ะจ๋อจึงชอบนอนนะให้คนมาเกาให้อะไรเงี้ย นะเพราะว่าบางทีกลางคืนเนี่ย เขาก็ นอนไม่หลับคุณโยม นะนอนหลับๆตื่นๆเห็นไหม ด้วยความที่มียุงมา ล้อมตัวเขาเลยนะเห็นไหม เนี่ยโยมเห็นไหม สังเกตดีๆเราจะเห็นยุงบินเต็มไปหมดเลยนะมาก็มากัดลูกคุณโยม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหาการบูนมาตั้งอะไรต่างๆนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ยุงมากัดลูกได้นะคุณโยมนะ ใส่ไว้ที่บ้านลูก จ๋อพ่อกลับก่อนนะเดี๋ยวตอนเช้านะพ่อมาเล่นด้วย คราวนี้เดี๋ยวจะต้องหานะซื้ออะไรนะ ญาติโยม เอฟ ซี นะญาติธรรมทั้งหลายคิดว่าน่าจะซื้ออะไรมาให้ให้ลูกดีคุณโยม ยุงนะเพราะว่ามันมีสระมีอะไรนะยุง เนี่ยลูกก็นั่งไม่นิ่งคุณโยม มันกัดไข่ลูกหรือเปล่าลูกฮะ มันกัดไข่ลูกหรือเปล่า โอ้ยอ้วนเอ้ยนะ ยุงกัดอะลูก อ่ะ เป็นห่วง เป็นห่วงลูกโยมเอ้ย อ่ะเดี๋ยวหาอะไรมาไว้ไล่ยุงให้นะลูกนะ โอเค เช้านี้ก็ได้อัปเดตนะโยมนะว่าลูกนอนไหนแล้วก็มียุงกัดหรือเปล่า เรามาหาวิธีกันว่าจะเอาอะไรดี นะเพื่อที่จะ ป้องกันนะไม่ให้ยุงกัดเมื่อเมื่อวานก็กัดไข่ลูกคุณโยมเอ้ย นะยุงมันก็ช่างเลือกเนาะตรงไหนมีกัดไม่กัดมากัดไข่ลูกอาตมาภาพโยม <laughs> อ่ะพอไปก่อนนะลูกนะ บ๊ายบาย